สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทาง กลับจากสวนเอ่อ ของพี่สาวนะคะ ซึ่งทางก็ทุลักทุเลไปหน่อยมีหลายโค้ง อันนี้คือโค้งที่สองละโค้งที่สองนะคะ อืม เมื่อกี้นี้ก็ไปได้พากันไปทานข้าวป่ากับพี่สาว ซึ่งมีสวนโคกหนองนาโมเดล มีโครงการโคกหนองนาโมเดลแถวนี้ยังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จเลย ดูสิข้าวเนี่ยเยอะแยะ นี่คือโค้งที่สามละ โค้งที่สามนะคะ ทางก็ยัง ลูกรังอยู่ โค้งที่สามต่อไปโค้งที่สี่ โค้งเหมือนงูเลื้อยเลยค่ะ โค้งที่สี่แล้ว โค้งที่ห้า โค้งที่ห้าแล้ว ดูซิว่าจะถึงกี่โค้งถึงจะทางถึงทางใหญ่ โค้งที่ห้าแล้วนะ โค้งที่หกนี่เป็นโค้งที่หกนะคะ ใกล้จะถึงทางใหญ่แล้วทาง มีทั้งหมดหกโค้งนะคะ เอฟ ซี นี่ หนองน้ำ บ้านอาวุธบ้านโนนจานก็จะใช้ตรงนี้แหละ ใช้สระน้ำนี้เพื่อไปบริโภค ในหมู่บ้าน นำไปใช้สารพัดประโยชน์เลยค่ะ อันนี้เป็นทางถนนทางหลวงใหญ่ละ แต่ทางรู้สึกจะยังไม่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 ค่อยเอ่อจะพัฒนาเท่าไหร่ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แต่รถก็ผ่านไปผ่านมานะคะ ซึ่งทางไปบ้านหนองกอง ไปทางทิศเหนือทิศใต้นี่จะออกไปสู่ถนน เลนสายใหญ่สายที่วิ่งกันประจำระหว่างจอมพระกับสีขอนะคะ ทางยังยังตะกุกตะกักนะคะ ต่อไปเราก็เลี้ยวขวาไปสู่บ้านแตนบ้านหนองคู อืมนี่ค่ะ ไปแล้ว